สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ath channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับวันนี้เราจะมา reaction นะครับผม l a n น e นนะครับ week end ep ที่7นะครับผมโหนี่เราก็อยู่กันมานานพอสมควรเลยเนาะแต่ละเดือนก็จะมีตอนใหม่ๆออกมานะครับผมวันนี้มาถึงตอนที่7แล้วรอบก่อนเขาไปเที่ยวกันนะครับที่ต่างจังหวัดรอบนี้เขากลับมาในกรุงเทพนะครับผมวันนี้ธีมคือโพสรักนะครับถ่ายใจย้อนไว้ใส่กับตู้สติ๊กเกอร์เออช่วงนี้แบบ ป็นอะไรกับตสติกเกอร์เนาะมันกลับมาชิดใหม่เนาะไม่เหมือนกับของอะไรที่อยู่ในอดีตมันกลับมาชิดใหม่หมดเลยอะ่ะไอ้น,นี่ก็เริ่มไม่อินไงเขารู้สึกแบบว่าก็าฉันเคยอินไปแล้วทนำะไมต้องกลับมาอินใหม่เข้าใจปะแต่มันเหมือนกับว่าเด็กในยุคสมัยนี้มันแบบจะไม่เคยเห็นสิ่งนี้อะ่ะเพราะเราจําได้สุดว่าจําได้นี่คือตอนถ่ายรูปกับตู้สติกเกอร์นี่น่นาจะซักหมอปลายหมอต้นประมาณนั้นเลยอะ่ะนานมากแล้วอะ่ะตอนที่ตู้สติกเกอร์เข้ามาพูดไปก็อยู่แก่คือคุณนั้นจะ20ปีได้มีนะ อืมก็นานอยู่นะมันมันเลยเหมือนว่าเด็กที่อายุประมาณยังไม่เกินยี่สิบตัวน,นี้มันไม่เคยเห็นไอ้ตู้สติ๊กเกอร์เพราะนั่นก็เลยบอกว่าพอมีตู้สติ๊กเกอร์มาก็กลายเป็นเทรนด์ใหม่อารมณ์เหมือนกล้องฟิล์มอ่ะอืมเหมือนกล้องฟิล์มสมัยก่อนนี่คือเธอมันเป็นเรื่องปกติมากที่เราจีนกล้องฟิล์มขึ้นมาถ่ายรูปเนาะแล้วสุดท้ายตอนนี้ก็คือกลับมาคิดใหม่แล้วคนกลับมาหลงไหลในการใช้กล้องฟิล์มใหม่อะไรเงี้ยอืมอ่ะก็คิดว่า เราไปย้อนไว้ใส่กันละวคันแต่คิดว่าน้องวอนี่เกิดทันแน่นอนตู้สติ๊กเกอร์ในยุคแรกๆนะครับอินเตอรเน็ตเขากลับมาคิดกันใหม่เดี๋ยวรอดูว่าน้องวอลเขาจะมีท็อปปิกหรือพูดอะไรเกี่ยวกับตู้สติ๊กเกอร์หรือเปล่านะครับผมอ่ะก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับทางลานเอชประเทศไทยนะครับที่อน,นุญาตทำเนียชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับสองคนวันนี้เขาใส่เสื้อเสียมภูมาด้วยขึ้นปกเลยเฮ้ยกองคาแรคเตอร์มาเลยเหรอวันนี้นะลานเอชวิปเอ็ดวิทอ่ไอไอวอนะไอวอวันนี้เราจะพาคุณจะเจอกูจะพาไปนี่เลย เอ้ถ่ายสติ๊กเกอร์ไงเฮ้ยเฮ้ยไม่เคยละโัวเป็นใครอยู่อะเยอะเพื่อนดูความน่ารักของสองคนไปเนคนหนึ่งก็ซื้อบ้านเนาะอีกคนหนึ่งผมก็แบบว่าไปรอยพุ่มมาละยรอออนแอร์ยังไงนะปีละครั้งปีละครั้งอีพีที่ผ่านมาเนี่ยเราไปแต่ต่างจังหวัดไงก็จริงเออวันนี้วันก็ว่างวันหนึ่งเราก็เลยมาเที่ยวกรุงเทพทังทีอะไรวะมาสยามบ่อยเปล่า ก็ไม่ค่อยบ่อยมันเดินทางมันใช้วเวลานานมันต้องทำพาส,สปอร์ตนะโอ้ยไปคุนต้องาป <laughs> อยู่ชั้นเหมืองตามสายอินฟูตามสายแบบไอดอลต่างๆที่เขาทำมาดีกว่าเออเด็ดเป้า มือเลามีไฟอย่างนี้ค่ะบอกว่าไอคือแบบมาดาวอินฟูค่ะรู้เลยว่าทำงานกับใครเอแล้วเรามาทำอะไรอ่ะเราจะมาถ่ายรูปสติ๊กเกอร์ชิบๆกันมันยังฮิตอยู่อีกเหรอเอ้ยเขากลับมาฮิตกันเพราะว่าผมก็เห็นดูในไอเดียเขาก็แบบมาถ่ายแล้วก็โพสต์ลงเป็นรูปแบบสติ๊กเกอร์ขอบๆมันจะเป็นรูปการ์ตูนต่างๆใช่ไหมไม่ใช่เฮ้ยเ้ยเกืยบขาดความมั่นใจแล้ว ่เพราะว่ามีเป็นร้อย้านเลยครับล้านหนึ่งเลยเหรอพี่เคยดูลำบากตาต่อแล้วต้องขึ้นต้องขึ้นคลิปแบบเอ <ๆ S 2> <ๆ S 1> ้ <ผม S 1> คุณบอกว่าคุณเคยดูคุณก็เป็นสายแบบท่องคลิปแบบนี้กับผมร้านเลยพี่ เห็นต่อค oui ิวก <est rib> <ok> ันยาวมากพี่เดินไปสยามทุกว <started> ันเนร่ก็ี่ส่อชนี่คือคิวยาวมากร้านสติ๊กเกอร์เนี่ยร้านขายสติ๊กเกอร์แรกที่เราจะมาถ่ายนะครับคือแต่ละร้านมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับก็ที่นี่เนี่ยจะมีตู้นอนตู้ลมตู้กระจกนะและนี่ก็คือตู้เย็นนะใช่ิค่า่าไกับกล่องตู้นอนไม่ตู้นอนผมคลาสสิกอ๋อผมนอนคลาสสิก ก็จะเป็นอย่างนี้คู่ไปเลยโขบตัวเองเป็นศพอ่ะแล้วเราก็มาถึงตู้แรกแล้วนะครับคือตู้นอนซึ่งในตู้เนี่ยมันได้ทั้งหมด4แอคนะครับผมครับแล้วตีมที่เราจะถ่ายกันก็คือตีมอ่ะเขาก็เด่นใ้เขามีความหลากหลายขึ้นมาเนาะคิ่อง้ไม่ได้รู้จักอะคุ้นรู้จักอะอาแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าสวยกว่นจะเป็นแบบตู้เล็กๆต้องยัดหน้าเข้าไปให้พออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาแบบมีลูกเล่นเยอะ เฮ้ยมาแล้วเจ็ดพี่นเฮ้ยเพิ่งรู้จักกันวะเฮ้ยเป็นมันหรือไงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันมีอีกรูปนึงแถมอ่ะจบกันไปแล้วกับทีมเพิ่งรู้จักกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เราไปตู้ต่อไปดีกว่าก็คือเป็นตู้ยืนนะฮะตู้ยืนจ้ะเพิ่งรู้จักกัน่ักลร เราต้อ,อ,องรักมนุษย์ทุกคนบนโลกอยู่แล้วเราหว<ม>ังเป็นคือหวังดีอยู่แล้วก็อยู่เหลวอยู่เหลวตู้ที่สองนะครับมันคือตู้เขาเรียกว่าอะไรตู้ตตยืนเหรอเออจะเป็นแบบอะคิริกแล้วก็กล้องเสยขึ้นมาทำท่าไหนทำท่าชินจัง ส่งคนนี้นี่มันแบบว่าใช่ใช่ใช่ตีมตีมนั้นคือเราเพิ่งรู้จักกันแล้วอฮะมาตู้ที่สองเนี่ยคุณอยากได้เป็นตีมยังไงรู้จักเราไม่ชอบขี้หน้ามนต้องเกลียดกันก่อนเป็นตีมเกลียดกันพื้นฐานของจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์นะก็คือต้องต้องเกลียดกันต้องเกลียดกันงั้นผมโพสท่านี้ดีกว่าเป็นคอนเซปต์คางคกที่โดนรถเหยียบได้ทำได้ไรนะ งั้นผมเป็นคานโครกให้ก่อนผมเป็นท่าแบบฮัลโหลยิดได้และนี่นะครับที่เขาบอกว่าเป็นตู้ที่ยากที่สุดก็ยากจริงๆจริงเพราะว่ามันมีองค์การบังกันได้แต่ใครที่จะมาถ่ายครับผมแนะนำเตรียมทำกันบ้านมาก่อนสักทนึ่ ว่าจะเอาได้ไหนอาทิตย์นึงแล้วสามลูกใช <c oughs> ้เวลากิจอาทิตย์นึงเออ<ล>มันต้องเป๊ะไงคุดูแค่แค่นี้แต่ถ้ามาคนเดียวมันอาจจะง่ายอยู่เพราะว่ามันมีแค่นี้แต่นี่สองคนมันต้องแบบแบ่งเฟรมบกันหน่อยนีย่มันต้องแบบเออเออเอเอเลยดูท่าเลยดูท่าเราไป <c oughs> อีกตู้หนึ่งดีกว่าอันนี้ก็เป็นตู้สุดท้ายของร้านเราเลยครับก็เป็นตู้ลมใช่ก็ผมไม่ทำมาไม่มีประโยชน์จบแค่ตู้เดียว ตู้นี้เรามาในทีมเฮ้ยอย่ามายุ่งกับเราได้ปะลุงหลังมันลุงหลังอ่ะไม่อย่ามายุ่งกับเราได้ปะเออมันมันแบบเข้าคอนเซ็ปต์ไหมที่แบบการตะโกนแล้วก็ลมเออยุ่งเหยิงไม่หมดยุ่งเหยิงพร้อมคนเลยอ่ะอ่ะอยากเห็นผลงานแล้วเสร็จไปแล้วกับตู้ลม สำหรับตู้นี้นะครับก็แนะนําว่าไม่ต้องเสร็จผมใช่ไม่ต้องมานั่งทำผมเสียเวลาสนุกปหมเฮ้เริ่มเริ่มเริ่มไฟติดแล้วนะเออแต่่วาู้มาเริ่มมีมันมันมันสนุกตรงที่ว่ามันมันไม่เหมือนกันเออตู้นี้ก็ก็จะมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างแต่งอย่างเงี้ยยังเข้าใจได้นะว่ามันแตกต่างแต่พวกตู้ที่ตั้งสแตต์อโลนแบบตามแมงเลยแบบถ่ายยินถ่ายสวยนี่ไม่เข้าใจว่าแบบจะไปคิดใหม่ยังไงอย่ายิ้มนะคะเป็นไปข้างหลังอ่ะไม่สีน้ำเงินเอียงคอนิดนึง หน้าตรงนิดนึงยังคอนอยงนงหนอ๋อไป<ะ> <laughs> ครับมาถึงตู้ที่4ี่นะครับตู้นี้ก็จะเป็น,นออกแนวพลาสตรนิดนึงอ่ามันจะไม่มีตีมที่แบบว่าต้องอะไรามากมายมันก็จะเป็นเนี่ยฉากซึ่งเราจะมาในตีมแบบเริ่มแอบชอบเอ่าพราะแบบมีปากเสียงมีกระทุก,กระทั่งกันแล้วก็เริ่มอ่านรู้ใจแล้วแบบปิงป๊งปงนิดนึง นี่มันกดหลังทุกที่เลยวะเนี่ยรายการใช่ไหมหรือเรื่องจริงไม่ตู้นี้ก็จะเป็นแบบสื่อว่าผมรู้สึกยังไงึังเกตความทีมงานดีให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์แต่ทีมงานชงไม่หยุดจะเริ่มแล้วนะโอเคออ๋ไปครับโอต้องย่อด้วยเหรอต้องตุ่มแต่ไม่แสดงออกคูอเร็วเร็ว มนความคุ้นไปแล้วคือเดี๋ยวเราค่อยไปดูรูปทีเดียวดีกว่าเราไปถ่ายต่อให้มันจบแบบทีเดียวเราค่อยมานั่งดูเอ้มันน่ารักอะไรยังไงตู้ต่อไปปรีมที่เราคิดก็คือความสัมพันธ์มันแบบเพิ่งเพิ่งเริ่มไงเอาเอาเป็นโปรโมชั่นหน่อยดีกว่าโปรโมชั่นช่อโปรโมชั่นหวานหวานนิดครับซีมิโนโตซิมิโนโตตอนนี้เรา อยู่กันที่ร้าน2นะครับก็คืออยู่ชั้นสองดีดนะครับร้านนี้เราก็จะมาในธีมแบบหวานๆใช่ไหมตริ๊งต้องเป็นล้อเรือด้วยเหรอติงติงติงหวนเหมือนเชือยิงยิงยิงจบกระเทยกันแล้วนะจบกระเทยมากยิงปากคุณเริ่มเริ่มซีดแล้วเริ่มดรอปและเอ๊ะมาโปรดักต์ต้นเติมสีภาคหน่อยแล้ว ให้กินน้ำให้ใจ้ากันเนากินน้ำก็หน่อยป่าจะดีก็ไม่บอกไม่ไม่จะเป็นไม่จะเป็นนี่เรามีอะไรที่ให้ความชุ่มชื้นมากกว่านั้นนะครับนี่เลยเฮ้ยลานิดลิปบา์มนะครับัง่งือเลยไมลิปทรีทเมนต์บาล์มนะครับตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นมากเพราะส่วนผสมของเขาเนี่ยมีแบบผงมุกนะครับผมแล้วก็มีเมทอลเนี่ยจะทาให้มันมีความเย็นแล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวนะครับผมให้ความชุ่มชื้นก็คือใช้แล้วมันแบบ เย็นๆแล้วก็แบบชุ่มชื้นไปในตัวเลยแล้วก็หอมสุดๆเลยหอมสุดๆไปเลยนี่ยังไม่หมดของเล่นอีกอย่างนึงก็คือมีก้านเอาไปทาด้วยเราดึงก้านออกมาใช่ปะแล้วก็ปายๆแล้วก็มาแตะมืออ่แล้วก็ปากล้วจะมีก้านไปทำไมจ๊ะใช้มันเอาไปทาปากไหนไหนนี่อ๋อแบบนี้ แปลกใจแล้เรา้คุณทากลางวันแล้วยังไม่หนำใจนะผมมีตัวนี้มาให้คุณอยู่เอาไว้ทากันคืนไปเลยโอ้ยมีด้ซึ่งลิฟ์ลิฟต์มาเนี่ยเขาเป็นลิฟต์ตัวลิฟท์ที่ขายดีตลอดกาลของร้านนี้นะครับอลาต้องทาเอะไรเออตอนนอนไงตื่นมาเอาเรียกว่าชุ่มอ่มแบบ อย่างนี้เลยไม่ต้องทาลิปเลยก็สำหรับใครที่ไม่ชอบกินน้ำก็นี่เลยลิฟตซิลปิ้งมาไม่ได้หรออ๋อเอาแล้วก็แก้ปัญหาที่ไปเหตุไปเลยแลาวก็คนแบบพี่เหยียดกินน้ำเราอยากปากฉ่ำๆนะครับปากชุ่มอันนี้ก็เติมระหว่างวันใช่อันนี้คุณอยากจะเติมตอนคืนนิดนุณก็เติมใหม่ด้วยลิฟติป้มานี้ครับอยากได้ปะมันอยู่แล้วเพราะเราพูดมาขนาดนี้เราอยากได้เรามีอยู่แล้วแต่ว่าพวกคุณมีหรือยัง พราะถ้ายังไม่มีเนี่ยก็ต้องไปก็ต้องไปกรต้องมาอ๋อมาซื้อแบบเราให้ราคาดีเซ็ดสุดๆดีเซ็ดไม่ได้ไม่ได้ก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับผมก็ดูเอาแบบว่าคุณเหมาะตัวไหนถ้าแนะนําก็เหมาะกับคุณทุกตัวนะครับไปที่นี่เลยเคาลต์แบร์ลานิตนะครับแล้วก็ใครไม่สะดวกไปก็ไลน์แอดลานิตแชทแอนชอปนะครับผมอันเนี้ยไซส์เล็กก็260บาทมีไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ เจ็ดร้อยบาทครับนี่ดิปฟรีเมนบาร์นะครับอยู่ที่800บาทนะครับเราพร้อมที่จะไปถ่ายรูปติมหวานๆเนี่ยแต่ตอนนี้ก็หวานแล้วนะหวานสุดเลยผมพร้อมแล้วมันหวานร้อยยังนะก็หวานอ๋อปะเว้ย ทางตรงก็ทำได้โอ้ยขิงกลับอีแต่อะไรเนี้ยเราเติมนี่มันเยอะขนาดไหนเหเนี้ยนี่ไม่เคยคิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะเนี่ยมาย้อนวัยนี่ก็ว่าเดินสยามบ่อยอยู่นะแต่ไม่เคยเลยผมตามชั้นส่งชั้นสองอะไรเงี้ยจริงจริงมันคือสิเกอร เอาต้องเอาอีกมือหนึ่งประคองด้วยหรอเราอยู่ร้านแด็ดดี้เนี่ยมาโซ่นะครับผมกับตีมหวาหวานไม่มาต้องหวาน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 างคนเดียวก่อนเลย3า1เฮ้ยเอาหมดแล้วเฮ้ยก็ไก็ดีนะ ป like hmm mm, well. sort of yeah. ิ้นเลยแล้วกันก็นั่นแหละเราเสร็จจากร้านแดนดี้ไปแล้วจากรีมหวานๆนะใช่ครับต่อไปก็จะเป็นร้านสุดท้ายที่เราจะไปถ่ายนะครับซึ่งตีมก็คือเลิกกันแล้วเลิกกันแล้ววปล่อยให้คนดูไปคิดต่อไม่เป็นจบแบบปลายเปิดให้คนไปคิดต่อเองว่าแบบยังไงปะไปดูกันดีกว่ามันเยอะอยู่เนี่ยโอเริ่มก่อนเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบมีสี่รูปก็คือแบบเดี่ยวเดี่ยวสองเดี่ยวสองไปเลย มันจะแบบว่าอีกคนหนึ่งมันจะหายไปจากเฟรมแล้วแต่มาถ่ายฝันนี้ก็ดีนะแบบไม่ค่อยเจอคนเยอะไงเชิญคุณก่อนเลยงั้นผมเริ่มก่อน next เฮ้ยโหมันเร็วจังวะไปแล้วไปแล้วหนึ่งเลยงานนึ่งถึงจะเลิกกันแล้วแต่ว่าใจก็ยังสอ จบกันไปแล้วนะครับกับการไปถ่ายสติกเกอร์ในซีรีส์สติกเกอร์สื่อรักสื่อใจนะฮะสติกเกอร์หรือลูกล้อมาเราจะมาเล่าแบบสตอรี่ให้ฟังมันเป็น EP แรกดีกว่าอ่าอ่า EP แรกที่ว่าเพิ่งรู้จักก็ก็คือนี่มันผมว่าเริ่มจากรูปนี้กำลังแบบเฮ้ยแอกแอกกันอยู่แล้วเฮ้ยมาได้ไงอ่ะอยู่ๆมาได้ไงสองคน มันมันมัน,ม,นมันเป็นซีนที่เราอ่ะคือตอนนั้นปิดเทอมแล้วก็ไปไปนั่งแบบรถนอนอันนี้ผมอยู่ข้างในผมจอ้องมาเป็นปสตอรี่จอ้จองไวไม่คิดเขาก็แบบมีคนมา,มาเปิดมาาเข้ามานอนด้วย,ย,ยผมก็แบบนอนสบายเลยปึ๊บนี่มาเอ่ดีๆเข้ามาอบอกอา้าวมีคนอยู่เหรอเอผมว่าชี้ว่าเสร็จแล้วก็แบบอ้าพอพอได้แบบใครงงก็เลยแบบได้รู้ว่า คือไอคนขายอ่ะมันมันขายเพิ่มมันโมันโปงมันโปงมาเป็นสตอรี่กาเขียนบทยอดเยี่ยมต่อรูว่าโดนหลอกคู้ไงก็อ่ะเนี่ยไปนั่งคิดทางกันอยู่ว่าเอาไงกันดีสุดท้ายก็แบบว่าผมก็ลองเบ่งดูไอ้นี่ขี้ป๊อดดีกว่ามันไปข่มเลยปุ๊บ่็หลบมุมติดกำแพงแล้วว่าไอ้นี่ไอ้นี่ติ่มมเจอกันีักเสียกันละอ เขาเปบางเสียงกันเลยแต่แต่เขาคิดว่าแบบว่าผมจะแบบคีดบอลไงผมก็เลยนี่เลยมึงเก๋อเหรอมึงมึงเจ๋งนักหล่ะที่มึงจะมาพอเจอของจริงไหมอ่ะเออมึงอ่ะเหมือนเกลียดกลายเป็นเฉียดที่พื้นให้คุณหยาบอย่างงี้คือถึงเวลาแล้วแบบเราก็แค่อ่อยให้หมามันแดกไปก่อนเราก็แค่อ่อยให้มันคิดว่าแบบไอ้นี่มันสู้ไม่ได้สุดท้ายก็ดึงเวลาลุกขึ้นมาแล้วก็เบ่งใส่กันเขาเรียกว่า นเบ่งเป็นงานเบ่งแบบที่แท้ดูนี่อ่านแบเข้าหากันแล้วสุดท้ายก็ต้องบอกว่าใครชนะอันนี้เละลงไปแทบแนบพื้นแล้วก็ง้างมือแบบไม่เน้นตกแต่ว่าสุดท้ายอ่ะเขาตกไปผมเกงหัวมือเขาหักต่อไปก็แบบยืดหนังเยอะเนี่ยโอ้โหมือหักผมก็เลยตะวาดใส่ว่าปากผมก็เลยเพลยอะไรว่าเจ็บมือนิดนึงแล้วใ่ว่าอะไรเราตะวาดแต่ว่าอะไร ดูจากรูปปาก็น่าจะเป็นโง่โหเเลยลักๆักลักล็อกอย่างเงี้ยล็อกได้เหรอเอ้ยโอ้เป็นไงไ่ะก็แบบมาเยอแบบเหมือนจะเจ็บมือนะจริงมาเลยแบบตะวาดกลับแล้วบอกว่าโง่เหมือนกันโง่กูหลอกมึงคุไม่เจ็บก็หลับไปได้สุดท้ายก็คือไม่มีใครยอมกันก็เลยกลับมางัดกันในรูปนี้ แต่กลมันดีอยู่นะปุ๊บอะมันมันก็ได้หยุดเลาญถ้าเทียบกับสมัยก่อนเลยกล้องมันดูภาพแบบไม่สวยเท่านี้ละแต่ดิกล้องมันดีทำไมมีเขามันสนุกกว่าทำไมมีเขามันสนุกกว่าไอ้ยมันก็เลยแบบเวลาเดี๋ยวเวลาเวลาอยู่คนเดียวมันก็จะเผอคิดแล้วเอ้ยทำไมมีเขามันสนุกกว่ามันเริ่มแบบงงในตัวเองแล้วรักนะแต่ไม่แสดงออกเออแต่ว่าอันนี้ก็ก็จะเป็นแบบก็เริ่มคิดแล้วเฮ้ย ทะเลาะกันมันก็ไม่เลวนะมันก็แบบดีกว่าเว้ยเรานั่งเหงาเหงาไปเที่ยวคนเดียวเลยอ๋อฉะนั้นเราก็เลยมาสรุปที่มาทะเลาะกันือนเดิมมาต่อที่ตอนถัดไปตกลงกันว่าเปิดเผยใจกันดีกว่าอะไรแบบหวานๆไหมันหวานก็เลยแบบอันนี้ก็แบบลงสถานีแล้ะไปเที่ยวไปถ่ายรูปอะไรกันจนกระทั่งช่วงเวลาความสุขหลายๆคนบอกว่ามันสันจริงๆเรื่องนี้มันจะ มันมันเป็นแบบปลายเปิดปลายเปิดเป็นโดนเอาอีีสุดท้ายไปเที่ยวเที่ยวกันสนุกสนุกอ่ะฮะเออเขาก็เหมือนจะลองใจเราว่าเขาก็มาอย่างนี้เลยคืออะไรอคืออะไรหนูก็ห้ามเขาอยู่อย่าไปไม่งั้นฉันอาจจะต้องไปบวชอย่างงี้ลำเลาพ่อสอบวอเหรอพอสอบวอพอเขาจะไปบวชใช่ว่าเรามันก็มีความแบบ แอบกลัวแล้วก็แอบเป็นห่วงเฮ้ยถ้าไปบวชแล้วคุณยังละทางโลกไม่ได้อ่ะโลกมันแรงมันเป็นปัญหาแล้วก็จะไปจริงหรอจบจะยังไงอ่ะมันก็เลยจบตรงที่ว่าแล้วไงอ่ะเพิดไม่มันก็เลยเป็นปลายเปิดว่าเลิกกันแล้วเฮ้ยมันจบจบไปลืบลืเปล่าลืบเปล่า มันไงเฮ้ยเออมันสนุกนะได้ได้มาถ่ายต่างๆมีลมมีอะไรถ่ายต่างๆใครเก็บจะให้ทางข่าวซึ่งซีรีส์นี้มันก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องแจกจ่ายเข้าใจปะได้แจกจ่ายถ้าเกิดเอา,อางี้ดีกว่าอ่ะถ้าย,ยอดซับสไครต์เนี่ยถึงหนึ่งแสนซับเอาไปหมดเป็นซีรีส์เลย,เลยให้ให้หมดเลยอ่ะ<ๆ>คนละหนึ่งรางวัลน,นะครับอัน,นียกว่าหนึ่งรางวัลใช่ปะให้ไปเลยเออคุณก็ไปรวมสตอรี่กันเอาเอง อาวันนี้ขอขอบคุณลานเนทเนะครับคือถ้าไม่มีลานเนทเนี่ยจนเราก็คงไม่ได้มาเล่นซีรีส์ครับขอขอบคุณลานเนทนะครับที่ให้โอกาสเราได้มาวิกอินแบบชิคๆแบบนี้นะครับไปไปครับไปละบายตอน,นขับผ่านอยู่มันใหญ่มาก ขับผ่านอยู่แล้มันเอ,อมันใหญ่หมากเออไม่เขา้าตลกที่แบบม,มัาดูรูปตัวเองอะไรอ่างเงี้ยอ่าอีพีนี้ก็แบบว่าน่ารักนะถึงมันจะดูแบบมันแบบเดินเที่ยวชิวๆเนาสยามมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบวือหวาเหมือนกับพวกคนไเที่ยวต่างจังหวัดหรออมันก็มาแค่าถ่ายสติกเกอร์กรันแต่น้องเขาก็ยังบอกว่า ครีเอทนะยังสรรหาเรื่องราวสตอรี่มาเล่าผ่านการถ่ายรูปได้อย่างเงี้ยเป็นเรื่มเป็นราวเชียวก็ช่วยดึงฟุตไปอีกประมาณสักห้านาทีได้อะไรเงรี้ยก็ถือว่าเออถือว่าอันนี้ต้องนับถือนะเพราะว่าส่วนเราต้องการทําวิดีโอวิดีโอหนึ่งที่ต้องการมีความยาวมากกว่า55านาทีอะไรเงรี้ยแล้วการี่จะดึงฟุตออกไปเนี่ยสิบห้านาทีมาทำยังไงเงี้ยน้องๆก็มาช่วยสร้างครีเอทสตอรี่พวกนี้แลวก็เล่าออกเป็นสตอรี่ให้เราฟังอะไรเงรี้ยก็ก็น่าสนใจดีแล้วก็ถือว่าน้องๆถือว่าครีเอทอยู่นะคิดว่าสิ่ง อเหมือนกับน้องก็อิมโพรไวส์ในสิ่งตัวเองจินตนาการออกมาอะไรเงี้ยตัวนี้ก็สุดยอดอ่ะส่วนการโพสต์ท่าก็ไม่รู้อ่ะคือสองคนนี้เขาชอบตีกันเด็กก็แบบไม่ใช่แฟนกันทาเป็นเหมือนจะแฟนกันหรือก่ไม่ใช่แฟนกันอะไรอย่างเี้ยก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงแล้วฉันรอดูอย่างเดียวแล้วกรรักทุนพี่เดยวก็รู้เองเหรอว่าเป็นแฟนไม่เป็นแฟนตอนนั้นอ่ะอืมพอราดูตอนนั้นะแด็กก็รู้เพราะว่ามันต้องกลับมาใกล้ชิดกันมันต้องกลับมาแบบกันอะไรอย่างเงี้ยเออ มันก็ต้องแบบมีอะไรมีโมเมนต์ที่มันแบบพิเศษมากขึ้นเมวลาเขาไปออกงานด้วยกันอะไรอย่างนี้อ่ะต้องรอดูตอนนั้นมันจะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้เหมือนกับเป็นเพื่อนเที่ยวไปก่อนหลายๆรายการแล้วเห็นแต่หยินยางเออหรือเป็นรายการของวอเออเหมือนเป็นแนวแนวเพื่อนเที่ยวเพื่อนทิ้งกันไม่ได้เพื่อนขาดกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่พูดถึงตัวสติกเกอร์เยอะจริงเพิ่งรู้มันเยอะขนาดนี้ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้มันกลับมาฮิตใหม่แล้วแต่เข้าใจนะมันก็เป็นสีสันดีแล้วก็ มันเหมือนกระตู้มันก็มีความแปลกใหม่ขึ้นมีลูกเล่นเยอะขึ้นแล้วก็กล้องสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่คิดว่าหลายๆคนที่เคยแบบอยู่ในเกิดในยุคที่มันแบบสติ๊กเกอร์บูมบมก่อนช่วงนั้นน่ะมันไม่มีอะไรแบบเนี้ยแหละแต่มันก็เหมือนกับเราก็คงไม่กลับไปคิดใหม่อีกแล้ว嘛ม,มันรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่เราเคยเห็นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะโอเคครับผม ประมาณนี้กับ l ล n e g e นะครับผม EP ที่7นะครับเดี๋ยวลองรอดูกันต่อไปว่า EP ที่8เขาจะพาเราไปเที่ยวไหนอีกนะครับผมกับยินวอ r นะครับผมกับ l ล n e g e Weekend ครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ติดตามเสื่องงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนละครับบ๊ายบาย